เมื่อเวลา 9 นาฬิกา วันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร โดยนายอุดม ไกรวัฒนุสรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และบุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมลงนามถวายความอาลัย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีของประชาชนทุกภาคส่วน และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ทั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดสถานที่และสมุดลงนามไว้ ภายในบริเวณชั้นหนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อให้ประชาชนมาร่วมลงนามถวายความอาลัย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันและเวลาราชการ